สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนถึงเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของพลังงานนะคะก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงของพลังงานเรามาดูความหมายของคำว่าพลังงานกัน นะคะ พลังงานหมายถึงอะไรเอ่ยนักเรียนทราบไหมคะพลังงานก็คือเป็นปริมาณที่แสดงถึงความสามารถที่ทำให้สิ่งต่างๆทำงานได้โดยอาศัยแรงที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติโดยตรงเช่นพลังงานลมหรืออาศัยแรงจากมนุษย์ ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดัดแปลงขึ้นมาอย่างเช่นพลังงานไฟฟ้านะคะซึ่งพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมีหลายรูปแบบเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีพลังงานประเภทใดบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะพลังงานกล นักเรียนทราบไหมคะพลังงานกลคืออะไร พลังงานกลก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรงแล้วทำให้วัตถุเกิดการหมุนหรือเคลื่อนที่นั่นเองอย่างเช่นพัดลมนะคะที่บ้านเราเราเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์พัดลมก็จะหมุนนั้นคือเป็นพลังงานกลนะคะ ต่อไปพลังงานที่สองนะคะพลังงานแสงค่ะ พลังงานแสงก็คือพลังงานที่แผ่รังสีออกมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะนักเรียน พลังงานต่อไปพลังงานเสียงค่ะ พลังงานเสียงคือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงได้นั่นเองเอ๊ะอะไรบ้างคะที่เราทำให้มันสั่นแล้วทำให้เกิดเสียงได้นักเรียนทราบไหมคะ อย่างเช่นเส้นเสียงของเราเรียนลองจับคอตัวเองแล้วพูดนะคะ ตรงคอเรามันก็จะเป็นเหมือนมีอะไรสั่นนั่นแหละตรงเป็นตรงนั้นนะคะเป็นเส้นเสียงนะคะก็ทำให้ เรามีเสียงได้หรือว่าเกิดเสียงได้นะคะ ต่อไปพลังงานต่อไปนะคะก็คือพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าคืออะไรคะนักเรียนทราบไหมเอ่ย พลังงานไฟฟ้าก็คือพลังงานที่เปลี่ยนมาจากพลังงานอื่นเกิดจากที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นได้นั่นเองนะคะ และต่อมามาดูพลังงานความร้อนกันค่ะ พลังงานความร้อนคือเป็นพลังงานที่ได้มาจากหลายแหล่งนะคะอย่างเช่นที่ใกล้ตัวเราเลยก็คือดวงอาทิตย์นะคะหรือว่าการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงซึ่งผลของพลังงานความร้อนจะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่น มีอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานที่พบในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานไปแล้วนะคะ คุณครูมาลีก็มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับพลังงานนะคะ คุณครูขออธิบายคำชี้แจงนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนนำหมายเลขของแต่ละภาพนะคะ ใส่ลงในกลุ่มที่ใช้พลังงานต่างๆให้ถูกต้องนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนก็เขียนวันที่นะคะ วันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เขียนคำว่าแบบฝึกหัด แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงของพลังงานนะคะ ตรงกลางหน้ากระดาษค่ะ ข้อที่หนึ่ง กลุ่มที่ใช้พลังงานแสง นักเรียนก็ดูรูปภาพนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณครูมาลีดูแล้วว่า หมายเลขอะไรที่ใช้ พลังงานแสง อย่างเช่นคุณครูมาลีก็ตอบหมายเลขสองนะคะ ก็นำหมายเลขสองมาเขียนลงในตรงช่องของข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คุณครูมาลีก็ดูอีกว่าหมายเลขเจ็ดนะคะ เป็นกลุ่มที่ใช้พลังงานแสงนะคะ คุณครูมาลีก็นำมาเขียนตอบในข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนข้อที่สอง กลุ่มที่ใช้พลังงานความร้อนคือหมายเลขอะไรคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ ข้อที่สาม กลุ่มที่ใช้พลังงานเสียงได้แก่หมายเลขอะไร นักเรียนก็ดูที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ กลุ่มที่ใช้พลังงานกลมได้แก่หมายเลขอะไร นักเรียนก็ลองดูรูปภาพให้ดีๆก่อนตอบนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูมาลีก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ คุณครูขอย้ำของการทำงานนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเขียนด้วยลายมือตัวบรรจง แล้วก็ขีดเส้นด้วยไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ พยายามทำงานให้เรียบร้อย แล้วก็เมื่อทำงานเสร็จนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับ งานที่เราทำหนึ่งรูป แล้วก็ถ่ายรูปเฉพาะงานที่เราทำอีกหนึ่งรูปนะคะ ดังนั้นนักเรียนหนึ่งคนก็จะได้ส่งงานในอัลบั้มของ แต่ละคนนั้นสองรูปภาพนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะ เรื่องของ พลังงานเป็นไงคะ พลังงานก็อยู่ใกล้ๆตัวเราเองนั่นเองนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนก็จะตั้งใจทำนะคะ ในชั่วโมงถัดไปเราก็จะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนพลังงานจากรูปหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งนะคะ ใครที่ อยากทบทวนหรือว่าอยากจะเรียนก่อน เรียนรู้เรื่องก่อน ก็สามารถอ่านหนังสือเรียนไปล่วงหน้าก่อนได้เลยนะคะ ชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ